สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับบาส Low Rider Channel นะครับวันนี้ จะพาพี่ๆน้องๆ ที่อยู่ในเพจนะครับก็จะมาดูรถของพี่ชายผมอีกคันหนึ่งนะครับเป็นSportster นะฮะ Iron883 ก็เขาแต่งเป็น club style ครับนิดๆหน่อยๆก็เดี๋ยวพามาดูว่าเป็นเผื่อเป็นแนวคิดเป็นแนวทาง เป็นทางเลือกของพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ สวัสดีครับพี่ตอง
สวัสดีครับ
พี่ชายของผมอีกหนึ่งท่านนะครับก็วันนี้จะมาคุยกับพี่เขาเรื่อง รถของพี่เขานะครับว่ามันยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างก็เดี๋ยวลองให้พี่ตองแนะนำดูว่ามันคืออะไรยังไงบ้างครับพี่ตองเชิญเลยครับ
ครับผมรถผมก็เป็น Harley-Davidson Sportster นะครับผมเป็น Iron 883 ปี 2018 นะครับผมอันนี้ผมก็แต่งรถไปในทางของแนวขับสไตล์ นะครับผม ก็ เรามาเริ่มดูกันเลยตั้งแต่ข้างหน้าแล้วกันนะครับผม
โอเคครับผมให้พี่แนะนำเลยดีกว่า
ข้างหน้า ใหญ่ก็คือ ใส่หน้ากากนะครับตัวของ Quarter แล้วก็ตัวชิวเสริม นะครับผม แล้วก็ ที่สำคัญครับนี่เห็นติ๊กเกอร์นี้ไหมครับนี่ เป็นของ Factory 88 นะครับ
อ่า
รถผมส่วนใหญ่ก็คือ จะเป็นทางคุณตู่เป็นคน
อ๋อ พี่ตู่
ครับผมเป็นคนจัดแต่งทรงให้นะครับ
อืม ตัวชิวนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็คือเกือบทั้งคันนะครับผม
อ๋อแล้วก็จะต้องเป็นติดตัวเสริมคือตัวนี้
ใช่ครับผม
อืม
แล้วเราก็ไล่มาด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็คือ
ได้
step หนึ่งทั่วไปนะครับผมก็คือเป็นท่อกรองแล้วก็กล่องนะครับทีนี้ถ้าเราจะเป็น club style เนี่ยก็คือแนวมันต้องมาเป็นท่อ2ออก1อันนี้
นี่ 21 ท่อก่อนเลยดูเล่นดูท่อก่อน
ครับผม ก็เป็นท่อของ TBR ครับผมใช่
TBR standard ที่เขาใช้กันอยู่โอเคเลยครับ
ครับผมส่วนกรองก็เป็นของ Screaming Eagle
กองเป็น Screaming Eagle
ใช่ครับผม
โอเค
แล้วก็ไล่มานะครับผมก็มีเบาะ นะครับแล้วก็มีพิงหลัง
เบาะของอะไร Saddleman
ครับผม แล้วก็กันล้มนะครับก็จะมี
พนักหลังของอะไรพี่พนักหลังของอะไร
ทั้ง ก็เป็นของฮาร์เลย์ครับโดยตรงครับ
อ๋อโอเค
ครับ
ก็มาเป็นการล้ม
กันล้มก็จะมี2ตำแหน่งก็คือเป็นการล้นหลังด้านหลัง นะครับผมกับด้านหน้า
ด้านหน้าตัวนี้นะครับ
ครับผม
โอ้ สุดยอด
แล้วก็ เพื่อ ประสิทธิภาพในการยึดเกาะถนนก็
นี่
โช้คหลังนะครับผม ของ YSS
YSS
จะสามารถปรับระดับได้ rebound นะครับผม
สุดยอดครับตัวนี้ แล้วมีอะไรที่พี่เสริมมาเพิ่มไหมมีอะไรที่
ส่วนใหญ่ก็เป็น พวกฝาพวก
อ๋อนี่นะฮะ
หัวเกียร์ พักเท้านะครับผม
อืมมีพักเท้า
สายหัวเทียน
อืม ก็หัวเทียนสายหัวเทียน
ครับผม แล้วก็ ทางด้านของปลอกแฮนด์
อ่ะผมเห็น ปลอกแฮนด์
นะครับ
แวนเนี่ย
เป็นของแบรนด์ครับ
เอาแจ๋วเลยแล้วก็นี่ตุ๊กตาแฮนด์นี่เลย
ใช่ตุ๊กตาแฮนด์แล้วก็แฮนด์นะครับเปลี่ยน
ตุ๊กตาแฮนด์นี่ของอะไรเนี่ยพี่
ตัดต่อนะอันนี้กูไม่รู้
<laughs> เอาลงเลยเอาลงเลยเอาลงเลย
<laughs> น้ำตัวไอ้สัส
อ๋อโอเคครับ
คือตู่จัดให้คือผมบอก
กิน
concept ไปว่าผมต้องการ แนวนี้แบบนี้
อืม
ทางตู่นะครับ88 Factory เขาเป็นคน จัดหาอะไรมาให้ ครับ
อ๋อโอเคก็กี่นิ้วเนี่ยพี่
9.5 ครับผมแล้วก็รวมกับตัวแฮนด์อีก 2.5
อืม แจ๋วเลยสวยเลยนะฮะ
ครับ
โดยรวมนี่ก็ สมบูรณ์ก็อยากให้พี่ ลองคุยกับท่านผู้ชมว่าแนวคิดของพี่อะไรยังไงมันคืออะไรครับในการแต่งขับสไตล์หรือว่าความชอบหรือว่าอะไรยังไงอยากให้พี่ลองอธิบายดูว่าทำไมถึงซื้อรุ่นนี้ทำไมถึงอยากแต่งเป็น club style มันคืออะไร club style เนี่ยฮะลองพี่ลองอธิบายให้ท่านผู้ชมได้ฟัง
ก็ขับสไตล์ สำหรับผมมันคือขับสบายนะฮะตามที่เขาพูดกันขับสไตล์สบายจะตาย นะฮะ
อืม
ก็คือ เราขับแล้วเรารู้สึกว่า ตัวแขนของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เรา control รถง่ายแล้วก็ไม่เมื่อย
อืม
นะฮะ
ก็หลักๆก็จะเป็นหลักการแค่นี้
ใช่
แล้วก็การแต่งอะไรยังไงนี่คืออยากแนะนำอะไรยังไงหรือว่า ช่องทางอะไรกันยังไงติดต่อหรือว่าอะไรยังไงเกี่ยวกับ แนวนี้อย่างเงี้ยพี่ทำร้านไหนอะไรไงบอกได้ไหมครับสามารถบอกได้ไหม
ได้ครับได้ก็คืออันดับแรกเนี่ยอยากให้เราคิดก่อนว่าเราอยากแต่งไปทางแนวไหน
อืม
แล้วแต่ความชอบเพราะว่าเกิดว่าเราไปถูกทางเนี่ย ผมว่ามันประหยัดงบ
อืม
ได้ค่อนข้างเยอะไม่ต้องไปเปลี่ยนหลายครั้ง นะฮะ เสร็จแล้วก็ร้าน เราก็เลือกดูร้านที่ไว้ใจได้ นะฮะอย่างพอดีคุณตู่เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนผมอยู่แล้วเขาก็เลยแนะนำมา
อืม
แล้วก็ ก็ได้เห็นฝีมือในการทำรถของเขามาก็ไว้ใจได้นะฮะ
อื
ก็อันนี้ก็ถ้าสนใจแต่งแนวนี้หรือว่าไว้ใจเขาก็
ม
ลองเข้าไปที่ Facebook ของ 88 Factory ก็ได้ครับ
ไม่อย่างนี้ก็ได้ลองหาดูลอง search ดูแล้วกันนะครับเผื่อจะ
ใช่
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกก็จะมีหลายสำนักมีของพี่อาร์ตบ้างมีของพี่ตู่แล้วแต่
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เขาก็จะ co กันอยู่แล้ว
ใช่แล้วแต่ว่าใคร
สองคนนี้เขา co กันอยู่แล้ว
สะดวกทางไหนก็ได้หมดครับ เพราะว่า ทั้ง คุณตู่แล้วก็พี่อาร์ตเนี่ย ผมว่า เป็นที่ไว้ใจได้ในวงการนี้ครับผม
ครับงดงามมากก็เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับก็นั่นนะครับตามที่พี่เขาว่ามันมาเลยก็ลองศึกษาลองถามไถ่กันพรรคพวกหรือว่าในเพจอะไรก็แล้วแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปเจอกับรถรุ่นไหนรุ่นอะไรสไตล์แบบไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับพี่ตอง
บาย
โอเค